ครับผมผมจะมาเล่นห้องไฮไลท์นะครับ ห้อง สวัสดีครับผมผมจะมาเล่นห้องไฮไลท์ อี พี สองนะครับ กับพวกไก่สันดาน ทำไมมันไม่ไปอ่ะ แป๊บ เกมบั๊ก เกมบั๊ก จากไหนเนี่ยครับ มันจะแอคพวก ทำตัวเองให้เดือดร้อนคนมองพ่อแม่ไม่สั่งสอนสั่งสอนที่กูไม่เคยจำผิดหวังในสิ่งที่กูทำผิดทุกทุกตอน ทุกคนเดี๋ยวผมจะสุ่มผู้ติดตามนะครับ ใครจะได้มาเล่นกับผมหนึ่งคนนะครับ นักเลงเก่า อ้าวทำศพด้วย ทุกคนเอาไงดี อะไร ได้หนึ่งคน แต่ตินมันมันมันเลิกมันเลิกเล่น Free Fire ไปตั้งนานแล้วนะ โอ้จริง ทุกคนนะคะแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะ มาอันนี้นะครับ ไปสุ่มผู้ติดตามหนึ่งคนนะครับ มาเล่นกับพวกเรา เอ้ยเล่นระเบิดควันอ่ะ ชุบได้นะครับมันชุบได้ เฮ้ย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  อย่าเล่นแบบนี้ดิ กูหนีเข้าวงก่อน โอ้ยมันแอกกูอะ ทุกคนว่าไหวไหมเนี่ยครับ ไหวกดหนึ่งไม่ไหวกดสอง ทุกคนมา เพื่อนผมเอาจริงละแต่ผมเล่น เพื่อนผมเอาจริงละ เพราะเพื่อนผมทำตัวเองให้เดือดร้อนคนบอกพ่อแม่ไม่สั่งสอนท่านสอนที่กูไม่เคยจำผิดหวังในสิ่งที่กูทำได้นะเมื่อกี้มันเล่นระเบิดควันนะ เริ่มจะคมมีดแล้วก็กระสุนพวกกูรีบมึงไปนอนลุมกูไม่เคยกลัวแม้จะโดนลุมอันนี้มันชาติหนึ่งอยู่รอซุ่มกูไม่เสียใจ ทุ่ม อาจูเนี่ยนะคุมตำรวจไม่ประชุม กูสี่ทุ่มห้าทุ่มกูจะตีมึงอย่ายุ่งมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอเพราะเสียงปืนดังพวกมึงอะเสือกเหวอปังปังปังมึงจะตีกันดิเหรอคิดหน่อยพ่อหนุ่มเดี๋ยวไปเสนอไม่ไปเจอทั้งพ่อมึงนอนเพื่อนมึงนอนเออ ชีวิตไอ้เพื่อนเออเผลอเลย แล้วมึงจะเสียใจกันไปทำไอ้เพื่อนเกอเฮ้ย ที่มึงเคยทำกูเคยแล้วที่เจ๊งกว่ามึงก็ ไอ้เรื่องเร็วๆหนึ่งไรเยี่ยมกูทำมาก่อน กูทำมาก่อนกูเคยทำมาก่อนกูสกรรมมาก่อนกูระยำมาก่อน ดูตัวเองให้เดือดร้อนคนบอกพ่อแม่ไม่สั่งสอนท่านสอนแต่กูไม่เคยจำผิดหวังในสิ่งที่กูทำในทุกๆตอน ละครจะพรุ่งนี้กี่สายกูเป็นตกตะกอน พอจะเป็นฆาตกร กูรีบ ว่าหวยไอ้ปั้น ชุบได้ไหม โอเคที่สุด กูไหว โอ้โห ทุกคนไม่รู้อ่ะเป็นไรอ่ะ มือผมมันชาชาอะไรไม่รู้อ่ะไม่กลัว ไอ้ป้านมึงเอาจริงได้แล้ว ลืม เพียงคนเคียงกายาแม้กำเนิดเกิดก็มาแต่ชะตามัน ที่ของใคร ของมัน วันบอกไว้มา ฉันจึงยอมขอเธอ อย่างไรก็ตาม สองคนพี่น้อง เล่นระเบิดแม่งเลย ไอ้ปั้น สองเรา แสงเทียนสว่างสถานว่า เสียงของเขาและคำ ไม่พอ ครั้งกันนั้นเมื่อเป็นเรื่องที่เอาไปยินยอมไปสู่กันที่ผู้กองถูกแยกทางต่างกันเป็นสองตาเป็นฟ้ากว้างไกลไม่ว่าสัมผัสสิ่งใด หายไปสิ้นสลายไปทั้งหมดแต่กระนั้นฉันคงอยู่ปกป้องเธอด้วยไปให้เธอนั้นสุขใจและยังยิ้มนั้นก็พอ ฉันเป็นเพียงเคียงกายาเมื่อกำเนิดเกิดก็มาแต่ชะตามาให้ พูดออกไปกี่ครั้ง พบภัยเธอเขา ไม่ได้วางตามเพราะว่าฉันยังรอของเธอ ไป ดาวทุกภาคสาวงามคนหนึ่งเธอนั้นยังคงชัดเจน ยังที่แสนนุ่มนวลและรอยยิ้มเธอทำไมดวงนี้ได้เปลี่ยนจากแววขึ้นมาอาจเป็นดาวที่เราได้พบสวรรค์แกล้งกันด้วยเจ้าหญิงที่เธอต้องการ อุ้ยมันเล่นสองนัดอะ หากว่าเธอคือเจ้า ปีโยชนีโพชาตีจะมาเพื่อเธอ เธอยิ่งให้ด้วยความชื่นบาน หัวเราะไปด้วยใสซื่อจริง อะไรนะ อยู่ไหนแล้ววะ แต่กูจะทำให้โรงงานมีแต่ควัน งานที่จะมีเราประสบอิสระ และนั้นเราเป็นคนภาษาผู้คนตะโกนส่ง ในตรงสูงส่งก็คงชุด ที่วันตัวอย่างขอ เรา ในตอนนี้ข้าคือเจ้าหญิงและกลายเป็นที่ ตาไปให้ ไม่มีในเลีย นี่ เอาอีกรอบไหมล่ะ เอาอีกรอบไหมล่ะ สองหนึ่งอ่ะ เอาเปล่า ไอไอปั้นมันมันให้สองหนึ่งอ่ะ อ้าวข้าเตะออก ไอปั้นเตะออก ทุกคนนะคะ จบไปเพียงแค่นี้นะคะ